1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN จากกรณีนักท่องเที่ยวชาวจีนถูกกลุ่มชายฉกรรจ์อ้างตัวเป็นตำรวจขับรถปาดหน้าที่บริเวณด่านเก็บเงินถนนมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้าพัทยาแล้วอุ้มรีดเงินไป 700,000 บาทเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมล่าสุดศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับผู้เกี่ยวข้องในคดีแล้วสุดท้ายเป็นตำรวจถึง2นายรายที่1 10 ตำรวจเอกทิติวัฒน์รุจิวงศ์อายุ 30 ปีสังกัดอยู่ที่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2แต่ตอนนี้ไปช่วยราชการที่อื่นเบื้องต้นโดนข้อหาที่เกี่ยวกับการเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนหรือจูงใจเพื่อให้ผู้ใดผู้หนึ่งมอบให้ซึ่งทรัพย์สินที่เป็นประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองหรือผู้อื่นและร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นเป็นการกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายจนประมาณ 10:45 น.ตำรวจนำหมายจับบุกเข้าจับกุม10ตำรวจเอกทิติวัฒน์ที่ยืนอยู่หน้าสำนักงานในตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเบื้องต้นก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาต่อมาภาคบ่ายพันตำรวจเอกทวีกุดแถลงผู้กำกับสภ.หนองปรือก็รับมอบตัวร้อยตำรวจตรีประเดิมสาหร่ายตำแหน่งสารวัตรปราบปรามกองกำกับการ 5 กองบังคับการกองปราบปรามอายุ 54 ปีในข้อหาเดียวกันเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยร้อยตำรวจตรีประเดิมคนนี้เห็นว่าเป็นนักร้องเสียงดีประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของบทเพลงตำรวจจะมาปรากฏอยู่ในช่อง YouTube ด้วยนอกจากนี้ศาลจังหวัดพัทยายังอนุมัติหมายจับพลเรือนที่เกี่ยวข้องอีก3คนรวมขบวนการรีดทรัพย์ชาวจีนประกอบด้วยนายวรพลอายุ 40 ปี นายวชิระอายุ 48 ปีและนายกมลอายุ 33 ปีและเจ้าหน้าที่ยังตรวจยึดรถยนต์ต้องสงสัยได้2คันเป็น Toyota Fortuner สีขาวและรถยี่ห้อ Ford Everest สีดำตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเขต 2 จังหวัดชลบุรีกำลังเก็บลายนิ้วมือแฝงของผู้ก่อเหตุประกอบสำนวนคดีด้วยจากเหตุการณ์นักท่องเที่ยวชาวจีนตกรถสองแถวที่พัทยาเบื้องต้นนั้นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจโทศักดิ์ศิราสั่งการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำผู้ต้องหาที่เป็นผู้ขับขี่รถสองแถวคันเกิดเหตุเข้าพบพนักงานสอบสวนสอบปากคำต่อมาถูกแจ้งข้อกล่าวหาหนักคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นผู้ขับขี่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือหรือแสดงตนต่อเจ้าพนักงานโดยตำรวจท่องเที่ยวคอยอำนวยความสะดวกภรรยาผู้เสียชีวิตพบพนักงานสอบสวนรวมถึงเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ขับขี่รถสองแถวด้วยเบื้องต้นรถสองแถวนั้นมีความคุ้มครองจากพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยและประกันภัยภาคสมัครใจคุ้มครองกรณีเสียชีวิตกรมธรรม์ละ 500,000 บาทด้านภรรยาผู้เสียชีวิตประสงค์นำร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ประเทศฮ่องกงซึ่งตำรวจท่องเที่ยวพัทยาก็อำนวยความสะดวกประสานสถานทูตจีนให้แล้วหลังจากนี้ตำรวจสภ.เมืองพัทยาจะเรียกประชุมผู้ประกอบการรถสองแถวกำชับและกำหนดมาตรการในการให้บริการนักท่องเที่ยวป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเหตุการณ์นี้เรียกว่าเจอคนจริงรถกวาดถนนหนุ่มฉุนโดนเซลรถหรูเหยียดหัวเราะเยาะเลยเอารถ BMW ไปกวาดถนนซะเลยกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียซึ่งเหตุการณ์นี้ตอนแรกสร้างความสงสัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนพอสมควรเมื่อผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งได้นำรถหรู BMW มาใช้ไม้กวาดห้อยท้ายรถและเขียนคำว่า รถกวาดถนน ซึ่งเจ้าของรถมาอธิบายเพิ่มเติมหลังจากเรื่องราวนี้เป็นไวรัลไปแล้ว เขาบอกว่าเขาขับรถคันนี้เองเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ เพราะไปทำธุระที่ห้างดังแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าวบังเอิญเจอบูธรถพอดีเลยแวะเข้าไปดู ด้วยความหวังที่ plan จะเปลี่ยนรถเป็นรุ่น X5 อยู่แล้ว เลยเข้าไปชมว่ามีรถรุ่นที่อยากได้ไหมพอเดินเข้าไปสุดท้ายไม่มีเซลล์สนใจให้คำแนะนำรอสักพักดูซิเซลล์คนไหนจะเดินมาก็ไม่มีเหมือนกัน และเขายังจับกลุ่มคุยกันไม่รับลูกค้าท่านอื่นด้วยซ้ำผมเลยเรียกหาเขาก็ไม่มาตอนนั้นหงุดหงิดที่สุดเซลล์ไม่ทำหน้าที่ที่ควรจะทำผมก็เลยพูดไปว่าถ้าไม่มาผมไม่ซื้อก็ได้ จากนั้นพวกเซลล์ที่จับกลุ่มกันยืนคุยหัวเราะเยาะเย้ยคำพูดของผมว่าถ้าไม่มาผมจะไม่ซื้อ พร้อมกับหัวเราะเยาะผมเลยพูดไปว่าผมก็เป็นลูกค้านะครับ จากนั้นก็มีเซลล์หนึ่งในกลุ่มวิ่งมาในทันที แต่ตอนนั้นผมโกรธแล้วเลยเดินมาหาอีกฝั่งทำให้เจอเซลล์ที่แนะนำค่อนข้างดี และเขาแนะนำให้ไป complain ก็เลยเดินไป complain ตรงเคาน์เตอร์ พนักงานที่เคาน์เตอร์ก็พูดว่าจะรับเรื่องไว้พอผมถามว่าคนไหนเป็นคนพูดเขาก็ตอบว่าไม่รู้ทางที่ตอนจับกลุ่มคุยกันก็ยังยืนอยู่ที่ข้างเคาน์เตอร์นั่นแหละ เหตุการณ์นี้ไม่ได้ต้องการอะไรเลย ต้องการคำขอโทษจากปากคนที่เยาะเย้ยผมก็เท่านั้น กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ไปเลย เมื่อมีหนุ่มพ่อค้าเสื้อรายหนึ่งโพสต์ปล่อยของหายากเสื้อไดโนเสาร์3ตัว 3 สีราคาตัวละ 12,000 บาท มีทั้งสีเขียวสีส้มและสีฟ้า ซึ่งก็ไม่รู้เอาจริงหรือเอาฮากันแน่ แน่นอนมีการแชร์โพสต์นี้ออกไปจนกลายเป็นไวรัลและก็ตามมาด้วยบางคอมเมนต์ที่บอกว่าราคานี้สุดคุ้มคนเล่นเขารู้กัน บางรายก็บอกว่าราคาไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนขายมันขึ้นอยู่กับคนที่ซื้อทำไมราคาขึ้นเร็วมาก เหตุการณ์นี้มาจากผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งบอกว่าขายครับเสื้อไดโนเสาร์ไดโนพาร์คมี 3 ตัวราคาตัวละ 12,000 บาท ความหายากไม่ต้องพูดถึง รุ่นนี้หากันให้ควักคนเล่นเขารู้กัน เสื้อ OVP สกรีนเต็มตัวสวยจะจัดใส่ไปไหนคนมองทุกที่ สินค้าหายากแล้วนะครับ สนใจเป็นเจ้าของ inbox มาได้เลย รับประกันของแท้จากโรงงานขนมโดยตรง คอมเมนต์นี้ยอดแชร์ทะลุไป 5,000 แชร์ แล้วก็มีคนที่ใส่เสื้อไดโนเสาร์หลากหลายสีมาโพสต์ข้อความพร้อมส่งยกลังใส่กันมาเป็นทีมใส่กันยกแผนก เรื่องราวนี้คอมเมนต์ชาวเน็ตคุยกันสนั่นทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย บางคนบอกว่าของหายากต้องจัดซะแล้ว สรุปทุกเรื่องราว ตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน